สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกสูตรเร่งดอก ให้กับ ไม้ผลนะฮะ ไม้ดอกก็สูตรนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ดีทั้งไม้ผลและไม้ดอกนะฮะเป็นสูตรเร่งดอก ทำกันง่ายๆครับผมไม่มีส่วนผสมอะไรมากมาย ก็มีชูรส น้ำส้มควันไม้ น้ำเปล่า ประมาณ1 ลิตรนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเอามาผสม กัน มาดูส่วนผสมนะครับ เริ่มแรกก็น้ำส้ม ชูรสนะครับ1 ช้อนชา ใส่ไปเลย ชูรส น้ำส้มควันไม้ เขย่าก่อนนะฮะเพราะบางทีมันอาจจะตกตะกอนไว้ ก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ1 ช้อนชาเหมือนกันอุ้ย เพิ่มมากนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ น้ำเปล่า เทใส่ไปนิดนึง เวลาคนส่วนผสมจะได้ง่ายๆครับ เสร็จแล้วก็ เทใส่ขวดเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เขย่าแค่นี้ นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับ ปุ๋ยสูตรเร่งดอกทำกันง่ายๆทำได้ที่บ้าน เดี๋ยวบอกส่วนผสมอีกทีนึงนะครับชูรส1 ช้อนชา น้ำส้มควันไม้1 ช้อนชาผสมกับน้ำ1 ลิตรนะครับ การฉีดพ่น ฉีดพ่นครั้งหนึ่งนะฮะ5 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ มันได้ผลดีนะครับเพราะว่าผม ลองมาแล้วผมฉีดมาแล้ว2 ครั้ง ให้ดูนะครับผม ไม่ใช่การโกหกนะครับ เป็นเรื่องจริงนะฮะ ใช้ได้ดีเลยครับ นี่ฮะ ทางนี้ข้างในเนี่ย แล้วยังมีครับเนี่ยนี่ครับ มีอีกหลายต้นนะฮะที่ว่าออกดอกเพราะว่าผมฉีด เนี่ย สูตรเร่งดอกนะฮะ ออกมีหลายต้นดีออกหลายต้นเยอะครับ โอเคครับผม มาบอกสูตรอันนี้แหละครับผมได้สูตรนี้มาจากเพื่อน ที่ปลูก เกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำ ต่อกันไปครับผม ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ